สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี บอสโจและ เอฟ ซี ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ ครับผมมาหาพี่หาน้องนะครับผม มาบอกข่าวพี่น้องครับ ช่องเดช เจ โอ หนึ่ง Official นะครับฝากช่องเดช เจ โอ หนึ่ง Official ด้วยครับเด้อเกิดหยังขึ้นวะที่ครับโอ้โหมือนี้ครับมือนี้บอสโจบุกบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบุกบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ไปชมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบอสโจพาชมบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับผู้ใดได้เบิ่งในคลิปกะคือสิได้เบิ่งในคลิปหรือว่าได้เบิ่งในไลฟ์สดก็สิเห็นแล้วล่ะครับพี่น้องครับผมบอสโจพาชมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับไปโปรโมทสีเบเยอร์ครับที่ว่าเคยคุยกันไว้แล้วครับผมไปโปรโมทสีเบเยอร์แล้วก็พาชมบ้านยีหลาโอ้งามครับครับผมบ้านยีหลานี่งามเด้ครับพี่น้องบ่ธรรมดาครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสวยนะครับพาชมห้องพ่อเอกแม่หน่อย พาชมห้องโถงใหญ่พาชมห้องบอสโจแล้วครับพาชมห้องยีหลาด้วยครับเด้อยีหลาเฮานี่โอ้ยางแจ่มเลยครับห้องอย่างสวยครับผมห้องอย่างสวยเลยนะครับพี่น้องห้องยีหลานี่ผ้าม่านนี่สีชมพูเลยครับยีหลามักสีชมพูครับพี่น้องผู้ใดที่อยากซื้อของขวัญซื้อหยังให้ยีหลานี่ต้องเป็นสีชมพูเลยครับเพราะว่าห้องยีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาเป็นสีชมพูครับพี่น้องครับพี่น้องได้เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดแน่ครับรู้สึกขนลุกบ่ครับโอ้บ่คิดว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาสิมีมื้อนี้ครับกะขอแสดงความยินดีกับอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอกแม่น้อยนะครับเด้อแล้วก็บอสโจซอนุชครับอีหลาขอบคุณบอสโจซอนุชแล้วก็ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาครับเพราะว่ามีมีทุกมื้อนี้ได้ก็เพราะบอสโจซอนุชแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับดีใจนำอีหลาครับเบิ่งแล้วกะน้ำตาสิไหลนำครับพอหยังปลื้มครับหลงครับหลงแล้วก็ปลื้มเด็กน้อยคนนี้ครับเด็กน้อยคนนี้ถือว่าโอ้บ่คิดบ่ฝันว่าน้องสิหลังจากที่เคยนอนอยู่ข้างคอกงัวครับกลายเป็นตอนนี้บ้านเป็นคฤหาสน์แล้วครับโอ้อย่างสวยอย่างงามสุดยอดเลยครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ศิลปินสาวน้อยทุกท่านเข้าไปเบิ่งเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ติดตามช่องเดช เจ โอ หนึ่ง ให้นำเด้อครับเด้อครับมาฝากพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนำเด้อครับเด้อพ่อพ่อแม่แม่ก็กดซอยดันนำเด้อครับเด้อท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ